สายฝอที่ไม่มีผอสักทีเนี่ยไม่ควรพลาดอีกต่อไปค่ะ มันง่ายมากเลยค่ะ ดูปากนัทยานะคะง่ายมากค่ะต้องทำยังไงล่ะคะ สวัสดีค่ะสายฝอทุกคนพอดีนัทได้รับคำถามนะคะมาในคอมเมนต์นี่แหละค่ะว่า นัทกับแฟนเนี่ยเจอกันได้ยังไงและถ้าอยากจะมีแฟนสายฝอเนี่ยมีคำแนะนำอะไรไหมอ๋อ มันง่ายมากเลยค่ะ ดูปากนัทยานะคะง่ายมากค่ะต้องทำยังไงล่ะคะอย่างแรกเลยนะคะเราต้องเข้าถึงแหล่งสายฝอกันค่ะก็คือเอาตัวเราเองเนี่ยไปอยู่ในที่ที่สายฝอเขาอยู่นะคะอย่างเช่นบางคนเนี่ยเขาเจอกับแฟนของเขาในผับเนาะบางคนก็เจอกันในเทศกาลต่างๆนะคะอย่างนัทกับคุณไม้นะคะเราก็เจอกันในงานWorld Talent Show นะคะมัน จะเป็นงานที่เขาจะมีเวทีเล็กๆย่อยๆหลายๆเวทีอ่ะเป็น10เวทีเลยนะคะก็คือให้แต่ละชาติเนี่ยมาแสดงความสามารถว่าเอ๊ะชาติเรามีสิ่งนี้โชว์นะสิ่งนี้โชว์นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งงานเขาจัดที่สวนลุมเนาะนัทน่ะก็ไปเที่ยวงานคุณไม้เขาก็ไปเที่ยวงานกับเพื่อนเขาแล้วเราก็ไปเจอกันที่นั่นค่ะหรือบางคนก็พบกับสายฝอในที่ทำงานเนาะบางคนที่ทำงานอยู่บริษัทข้ามชาติเนี่ยก็จะมีชาวต่างชาติเยอะมากในบริษัทนะคะมีเยอะมากกว่าคนไทยด้วยซ้ำอย่างบริษัทนัทที่ตอนที่นัททำงานอยู่ที่เมืองไทยนะคะก็มีคนเกาหลีเยอะกว่าคนไทยค่ะและแหล่งสุดท้ายนะคะก็คือเว็บหาคู่ค่ะซึ่งนัทเนี่ยก็มีเพื่อนนะคะหลายๆคนเลยค่ะทั้งเป็นคนไทยแล้วก็ทั้งเพื่อนชาวต่างชาติด้วยนะคะที่เขามีคู่ชีวิตนะจากเว็บหาคู่นี่แหละค่ะ และเมื่อเจอสายฝอของเราแล้วนะคะถ้าเราจะมีโอกาสไปเจอเขาตัวต่อตัวหรือว่าได้มีโอกาสพูดคุยกับเขานะคะอันนี้นัทแนะนำเลยนะเราต้องเป็นตัวของตัวเองค่ะชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะก็ขอให้เราบอกไปอย่างตรงๆนะคะบอกแบบจริงใจไปเลยค่ะเพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขาไม่คิดซับซ้อนนะคะความมารยาหญิงออดอ้อนน่ารักอะไรเงี้ยมันก็จริงนะคะแต่ว่ามันใช้ไม่ได้จริงกับในชีวิตคู่ของฝรั่งนะคะเขากลับจะมองว่าทำไมมันช่างดรามาติก ชีวิตต้องวุ่นวายแน่เลยถ้ามีเธอคนนี้เป็นคู่ชีวิตดังนั้นไม่ค่ะเราพูดตรงๆนะคะแบบจริงใจค่ะข้อต่อไปนะคะเราต้องมี sense of humor ค่ะ นั่นก็คือเป็นคนที่มีอารมณ์ขันอารมณ์ดีนะคะข้อนี้นะมองว่าคนไทยนะคะยังไงก็ได้เปรียบค่ะโดยเฉพาะหญิงไทยเนาะใบหน้าที่มีรอยยิ้มตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่ามันเป็นเสน่ห์ที่ดีของคนไทยแล้วมันก็ชนะสาวฝรั่งเนี่ย 100% เลยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะเรื่องของการแต่งตัว นะว่าถ้าคนอื่นมาแนะนำเรื่อง สายฝออะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องนี้นะคะ แต่สำหรับนัทเองนะคะ ได้ยินจากเพื่อนฝรั่งเนี่ยเขาก็จะพูดให้เราฟังเนาะในบางครั้ง หรือไม่ก็ตอนที่เพื่อนฝรั่งเราไปเจอกับเพื่อนคนไทยของเรา หรือเวลาเขาไปเพื่อนฝรั่งเขาไปเที่ยวแล้วเขาไปเจอหญิงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดลอยๆขึ้นมานะคะ จากการสังเกตนะ ซึ่งนะว่าจุดนี้นะคะ สายฝอที่ไม่มีผอสักทีเนี่ยไม่ควรพลาดอีกต่อไปค่ะ นั่นก็คือการแต่งกายสไตล์นี้ค่ะ สไตล์นี้ด้วย สไตล์นี้ด้วย อย่านะคะ ถ้าคุณมีโอกาสได้ไปเดทหรือว่าได้ไปเจอกับสายฝอเนี่ยเพราะเขาจะมองว่าอะไรเนี่ย คนนี้ทำไมแต่งตัวเหมือนเด็กประถมกำลังจะไปแสดงงานที่โรงเรียนเลยนะ มันน่ารักสำหรับเราก็จริงนะคะ แต่ว่าสายฝอมาเห็นแล้วเนี่ยเขาก็จะ อันนี้เป็นคำแนะนำเบื้องต้นนะคะนะไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรนะคะ แต่ว่าก็จากการสังเกตแล้วก็จากประสบการณ์จริงก็นำมาเล่าสู่กันฟัง ยังไงก็นำไปปรับใช้นะคะ หากมีคำถามหรือว่าคอมเมนต์เพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็บอกกันได้นะคะ ใต้คลิปนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอให้สายฝอทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ